คนเราทุกคนนะครับก็พอเรียนจบมาเนาะสมมุติว่าเรียนจากมหาลัยมาเรียนจบมาปั๊บเราก็มาเป็น employee ครับ employee ก็คือตัว E นั่นเองemployee ก็ไม่ได้มีแต่เราถูกไหมก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆด้วย แต่ทันทีที่เราทำงานไปสักระยะครับเราได้เลื่อนตำแหน่งเราก็จะต้องมีลูกน้องก็เป็น E ตัวเล็ก E ตัวเล็กมันก็คือ employee ระดับล่างลงมาอีกนั่นเองนะครับเราก็จะมีลูกน้อง แต่แน่นอนครับเรามีลูกน้องเราก็ต้องมีเจ้านาย E ตัวใหญ่ขึ้น มาสั่งงานเสร็จเราก็กระจายงานออกไปให้กับลูกน้องเราตัวเล็กๆอีกทีหนึ่งแต่หัวหน้านั้นก็ถูกสั่งงานมาอีกทีถูกไหมสั่งงานมาจากเจ้าของบริษัท เหมือนกับที่พี่แดงสมมุติเป็นร้านเบเกอรี่ครับตรงนี้ก็คือเจ้าของร้านเบเกอรี่แล้วก็จ้างให้แคชเชียร์มีฝ่ายทำขนมปังฝ่ายจัดซื้ออะไรต่างๆ แล้วก็มีคนนวดแป้งก็คือเป็นตาม step ลงมา ตรงนี้ก็คือ self employee ยังเป็น active อยู่ถูกไหมมันก็จะมีนักธุรกิจที่มองว่าเฮ้ยถ้าทำร้านเบเกอรี่เนี่ยมันน่าจะประสบความสำเร็จ เขาก็เลยเปิดร้านเบเกอรี่แล้วก็จ้างคนนี้นะครับมาดูแลองค์กรทั้งหมดนั่นเอง นี่ก็คือ business มองเห็นธุรกิจนี้น่าจะทำเงินได้ถูกไหมก็จ้างคนมาดูแลองค์กรทั้งหมด โดยที่ตัวเองควบคุมดูแลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มีคนให้เงินทุนเขามาก็คือ investor เนี่ยให้เงินลงทุนมา เพราะเห็นว่าคนนี้เขามองว่าธุรกิจเบเกอรี่น่าจะไปได้ investor ลงเงินมาให้ business business ก็ทำงานออกมา เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเรามองในเรื่องของเงิน 4 ด้านเนี่ยในธุรกิจจริง ๆ แล้วมันคือรูปแบบนี้